ก็มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ หน้าร้อนแล้วหน้าร้อนแล้วนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะมาทำงานกันอีกแล้วนะคะ มา ทำงานกันไปเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน มาค่ะมาทำงานกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะทำงานกันนะคะ เก็บเอกสารกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อ่านแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ หน้าร้อนแล้วหน้าร้อนแล้วนะคะ ร้อนค่ะ ทุกคน มาค่ะมาทำงานกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะทำงานกันนะคะ ร้อนค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกคนขอบคุณมากมายที่รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ หน้าร้อนแล้วหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทำงานกันไปเนาะทุกคนเนาะ ร้อนไหมคะ ที่นี่ร้อนมากร้อนค่ะร้อนนะคะทำงานเนาะ ทำงานนะคะ ทำงานกันไปเนาะทุกคนเนาะ ก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ร้อนไหมคะ ที่นี่ร้อนมากร้อนค่ะร้อนนะคะคน ทำงาน ที่เดิม ก็มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ หน้าร้อนแล้วหน้าร้อนแล้วนะคะ อ่านแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะทุกคนขอบคุณมากมายที่รับชมกันนะคะขอบคุณค่ะ ก็มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ หน้าร้อนแล้วหน้าร้อนแล้วนะคะ ทำงานเนาะ ทำงานนะคะ ก็มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ หน้าร้อนแล้วหน้าร้อนแล้วนะคะ ทำงานกันไปเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะมาทำงานกันอีกแล้วนะคะมา คน ทำงาน ที่เดิม ร้อนค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะทุกคนให้กำลังใจกันนะคะให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ทำงานเนาะ ทำงานนะคะ ทำงานเนาะ ทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ คนที่ทำใหม่ แล้วก็คนที่ผ่าน ร้อนไหมคะ ที่นี่ร้อนมาก ร้อนค่ะ ร้อนนะคะ อ่านแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะมาทำงานกันอีกแล้วนะคะ มาคน ทำงาน ที่เดิม ทำงานกันไปเนาะทุกคนเนาะ ก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทำงานเนาะ ทำงานนะคะ ร้อนไหมคะ ที่นี่ร้อนมาก ร้อนค่ะ ร้อนนะคะ ก็มันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ หน้าร้อนแล้ว หน้าร้อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะทุกคน ขอบคุณมากมายที่รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เก็บเอกสารกันอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะทุกคนขอบคุณมากมายที่รับชมกันนะคะขอบคุณค่ะ